มันคือ Louis Vuitton รุ่นที่สาวๆทั่วโลกคลั่งไคล้และหายากที่สุดในโลกครับ เดี๋ยวใบนี้จะเป็นยังไงติดตามชมไปพร้อมๆกันเลยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกับผมแจ็คช่อง Jacky Luxury กันอีกแล้วนะครับ อย่างที่ผมเกริ่นไปตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ แต่ก่อนจะไปรับชมรีวิวกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ เมื่อพูดถึง Louis Vuitton นะครับหลักๆเลยเนี่ยมันก็จะมีอยู่ไม่กี่รุ่นครับที่ถ้าเพื่อนๆมีเงินเนี่ยเดินเข้าไปใน shop บอกว่าฉันต้องการรุ่นนี้ก็ไม่มีของจะขายให้เพราะว่าของรุ่นนี้เป็นที่ต้องการมากๆนะครับ แล้วก็ของขาดทั่วโลกเลยต่อให้เรามีเงินเนี่ย shop ก็ไม่มีของจะขายให้และไม่ได้เป็นแค่ในประเทศไทย แต่เป็นทั่วโลกครับ ซึ่งก็มีอยู่หลายๆรุ่นพอสมควร เจ้า Nano Speedy ใบนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นครับ ซึ่งผมเคยทำรีวิวไปแล้ว ท่านใดยังไม่ได้รับชมกันกลับไปย้อนชมได้นะครับ ใบนี้คือตัวตึงเลยครับ หายากยืนหนึ่งของ Louis Vuitton หายากที่สุดในโลกหล้า เดี๋ยวไปรีวิวพร้อมๆกันเลยครับ มาเรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆทุกคนครับ จะเห็นอันนี้นะครับเป็นเซตของเขานะครับมา full set เลย ถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆเนี่ยจะเห็นเจ้ากระต่ายด้วย นั่นหมายความว่าใบนี้เนี่ยเป็นปีใหม่ล่าสุดก็คือปี 2023 ปีกระต่ายนั่นเองครับ และข้างในนะครับก็จะมีเจ้าตัวนี้นะครับ ก็คือใส่พวกใบเสร็จต่างๆนะครับ นี่เจ้าจะอยู่ในนี้เนาะ จากนั้นนะครับก็จะเป็น พระเอกของเราในวันนี้นะครับ มาแล้วนี่คือกล่องเขานะครับเดี๋ยวเราเปิดพร้อมๆกันเลยครับ เปิดมานะครับก็จะเจอถุงผ้านะครับของ Louis Vuitton แบบนี้นะครับ ด้านหลังก็จะมีอย่างนี้ด้วยนะครับ ทุกคนเนี่ยเป็นโค้ดของเขาบาร์โค้ดแปะไว้ เดี๋ยวเรามาชมพระเอกของเราเลย หายากที่สุดในปัตตภีหายากที่สุดในโลกหล้า one two three มาแล้วครับทุกคน นี่คือนะครับ Louis Vuitton Pochette Accessoires นะครับ หรือว่าเวอร์ชันภาษาอังกฤษก็คือ Louis Vuitton Pochette Accessory นั่นเองครับ ให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูภายในกันครับ ว่าเจ้า Pochette Accessory เนี่ยเป็นยังไงนะครับ เปิดซิปออกมานะครับจะเห็นด้านใน ด้านในเขาก็จะมีสายนะครับ ก็คือเป็นคาวไฮนะครับ นี่ ไว้สำหรับคล้องเนาะ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆชมด้านในนะครับ นี่ ด้านในจะบุผ้าสีน้ำตาลนะครับ แล้วก็มีช่องด้านหน้าตรงนี้จะบอกว่าด้านในกว้างขวางมากๆครับ ผมใส่มือถือได้ทุกรุ่นเลย confirm iPhone ธรรมดา iPhone Pro iPhone Pro Max Samsung รุ่นใหญ่ ใส่ได้หมดคือกว้างขวางจุจริงๆครับตัวนี้แล้วก็ด้านในบุผ้านะครับ แล้วก็ด้านในนะครับจะไม่มีสแตมป์พวก date code แล้ว เพราะว่าเขาฝังตัวไมโครชิปไว้แล้วเรียบร้อยครับผม แล้วก็ใบนี้นะครับจะมีความพิเศษซึ่งต่างจาก Louis Vuitton ทั่วไปนิดนึงก็คือว่าลาย monogram เขาเนี่ย จะไม่กลับหัวกลับหางครับทั้ง2ด้านเห็นไหมครับ LV เนี่ยเป็นแนวตั้งทั้งคู่เลย เพราะว่าอันนี้เนี่ยเขาใช้ canvas คนละอันกัน จะไม่เหมือนรุ่นอื่นๆของหลุยอะอย่าง Nano Speedy อันนี้เนี่ยนะครับให้ดูอันนี้หลุยเป็นแนวตั้งใช่ไหมครับ แล้วเขาว่าใช้หนังเป็นอันเดียวกัน พอมาด้านนี้เนี่ย LV มันก็คือจะกลับหัว ปกติ LV จะเป็นอย่างนี้นะครับ ในหลายๆรุ่น ทุกรุ่นหรือเปล่าผมไม่ชัวร์แต่หลายๆรุ่นเนี่ยจะเป็นแบบนี้ แต่ว่าเจ้า Pochette Accessory เนี่ยจะโชคดีมากๆเลย เพราะว่า LV เนี่ยจะไปทางเดียวกันหมดเลยแบบนี้ครับผม ทีนี้นะครับเรามาพูดถึงข้อดีข้อเสียของเจ้า Pochette Accessory กันเลยนะครับ ข้อดีอันดับหนึ่งเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีใบนี้ไปเนี่ยรับรองทุกคนมองแน่นอน เพราะว่าเป็นใบที่สาวๆทั่วโลกใฝ่ฝันและคลั่งไคล้และของหาโคตรยากสะพายไปที่ไหนเนี่ยเด่นแน่นอน เพราะทุกคนรู้ว่าของหายาก ถ้าเรามีนี่คือเด่นสุดๆครับ ข้อดีอันดับ2เลยนะครับ อันนี้เนี่ยก็จะเป็น ข้อดีพื้นฐานของแบรนด์นี้เข้าอยู่แล้วนั่นคือกระเป๋าเขาเนี่ยทำจาก canvas ครับทุกท่านเนี่ยเห็นไหม canvas ข้อดีก็คือทนถึก ทนต่อรอยขีดข่วนใช้ไป 10 ปีเนี่ยไม่ปริไม่แตกเลยนะฮะ Louis Vuitton เนี่ยขึ้นชื่อเรื่องความทนทานอยู่แล้ว ข้อ 3 นะครับคือเรื่องราคาขายต่อเป็นที่ทราบกันดีว่า Louis Vuitton Hermès Chanel เนี่ยราคาขายต่อเนี่ยถือว่าแข็งมากๆนะครับราคาถือว่าแบบเจ็บตัวน้อยมากๆเลย เพราะฉะนั้นเพื่อนๆใช้ไปนะครับรับรองไม่เจ็บตัวแน่นอนหรือไม่ก็เจ็บตัวน้อยหรือไม่ก็กำไรใช้ต่อไปนะครับก็คือเป็นข้อดีอันดับ
4
จุของได้เยอะมากๆเลยนะฮะเดี๋ยวผมเทียบกับตัว Nano Speedy ให้ดูเนี่ย เห็นไหมเนี่ยเทียบกับ Nano Speedy เนี่ยเขาจะมีความยาวกว่านะครับอันนี้คือด้านข้างนะให้ดูเท่านะเห็นไหม Pochette Accessory เนี่ยจะยาวกว่าพอสมควรเลย แล้วก็ตัว Nano เนี่ยใส่ได้แค่ iPhone Pro เฉยๆ จะใส่ตัว Pro Max ไม่ได้นะครับ ส่วนเจ้า Pochette Accessory เนี่ยใส่ได้ทุกรุ่น iPhone Pro Max ใดๆ ใส่ได้หมดไม่มีปัญหาครับ ต่อไปนะครับก็มาพูดถึงข้อเสียกันบ้างนะครับ ข้อเสียเลยอันดับหนึ่งก็คือว่าหลักๆเลยนะครับ ก็คือเป็นข้อเสียของแบรนด์นี้นั่นเองนั่นคือ cowhide ของ Louis Vuitton นั่นเองครับ ซึ่งมันก็จะดูแลยากเพราะว่าถ้าโดนน้ำเนี่ยมันก็จะเป็นรอยด่างครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยก็โชคดีมากเพราะ cowhide มีนิดเดียวเองมีแค่ตรงนี้นะครับ ก็คือตรง brand stamp แล้วก็ตรงสายสะพายของเขาเนี่ยครับเดี๋ยวผมให้ดูอีกรอบเนี่ยนะครับสายเป็น cowhide แค่นี้เองนะครับ ก็คือจะดูแลง่ายกว่าจะไม่เหมือนรุ่นอื่นนะครับ ที่หูจับเนี่ยอย่างเช่นเจ้า Nano Speedy เป็นหลักเนี่ยนะหูจับเขาก็เป็น cowhide นะ เพราะฉะนั้นนะมันก็จะดูแลเยอะกว่า แต่ว่าเพื่อนๆก็ไม่ต้องห่วงนะครับ ถ้าคิดจะใช้แล้วเนี่ยเราก็มีวิธีแก้ก็คือเพื่อนๆไปแค่ไปซื้อสเปรย์กันน้ำนะครับ ตามห้างเนี่ยมาพ่นก่อนใช้งาน แล้วก็ใช้งานเสร็จก่อนจะเก็บในถุงก็พ่น อันนี้ก็ช่วยได้มากๆแล้วครับผม ต่อไปนะครับข้อเสียอันดับ 2 เลยนะครับ ก็คือสายเขานั่นเองครับทุกท่าน ก็คือสายเขาเนี่ยจะปรับระดับไม่ได้ แต่ว่าอันนี้เป็นสายรุ่นใหม่แล้วก็คือสามารถถอดได้นะครับ ถ้าเป็นรุ่นเก่าๆพวกวินเทจเนี่ยสายเนี่ยถ้าผมเข้าใจไม่ผิดเนี่ยสายจะถอดไม่ได้ครับ แต่อันนี้เนี่ยสายถอดได้ แต่ปรับระดับไม่ได้ครับ แต่ว่าขนาดที่เขาออกมาให้เนี่ยจากโรงงานเนี่ยก็เป็นขนาดที่ perfect อยู่แล้วสะพายเนี่ยคือแบบลุคคุณหนูแบบว่าไฮโซมากเลยใบนี้ สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่กำลังมองหาเจ้า Louis Vuitton Pochette Accessoires อยู่นะครับแล้วหาไม่ได้เพราะของมันหายากทั่วโลกจริงๆครับใบนี้เนี่ยผมปล่อยขายแล้วราคาดีๆราคาดีที่สุดในตลาดณตอนนี้ผมปล่อยขายแค่ 52,900 บาทเท่านั้นครับราคาตลาดเพื่อนๆไปเช็คดูได้เลยขายอยู่ที่ 56,900 ถึง 59,900 บาทเกือบทุกเจ้าครับท่านใดสนใจเนี่ยติดต่อผมมาได้เลยนะครับทาง IG ผมจะลงลิงก์ไว้ให้นะครับสำหรับข้อมูลใบนี้นะครับเป็น Louis Vuitton Pochette Accessoires ครับรุ่นใหม่ล่าสุดฝังชิปนะครับสายถอดได้ปี 2023 ใบเสร็จลงเดือน 1 2023 ครับท่านใดสนใจนะครับก็ติดต่อกันมาได้เลยนะครับและสำหรับวันนี้นะครับผมกับช่อง Jacky Luxury ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับสำหรับคลิปหน้าผมจะพาทุกท่านไปรีวิว Luxury Brand ตัวไหนอย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนขอขอบพระคุณและสวัสดีครับ